สวัสดีค่ะ มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ตุ๊กพามากินข้าวกับตับหวานค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงมาแบบจัดจ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาค่ะ แซ่บๆนำกัน แซ่บมาก โหระพา แจ่วกับโหระพาค่ะทุกคน แซ่บหอม เข้ากันค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ ลูกใหญ่ถั่ว แม่ค้าเขาบอกว่า ถั่วลายทหารพรานค่ะ บ้านไผเอิ้นบักถั่วอีหยังบอกแหน่เด้อค่ะ มะระขมอำลำค่ะ แซ่บดีครับ ผักแกล้มหลายอย่างค่ะมื้อนี้ ตับหวานเฮ็ดหวานๆค่ะพี่น้องค่ะ นิ่มๆ กินกับข้าวสวยค่ะ เพราะว่าเป็นคนมักกินข้าวสวย ข้าวเหนียวนี่ โดนๆ คืออยากกินเทื่อค่ะพี่น้องค่ะ อร่อย เดี๋ยวกินน้ำก่อน บักเขือ งามๆค่ะ เห็นนี่ฟ้าวกระโดดใส่เลยบักเขือ สดๆงามๆ เฮ็ดมาหลายๆเพื่อพี่เพื่อน้อง เฮ็ดเพื่อพ่อใหญ่ละนำค่ะ ซอยหอมแดงศรีสะเกษใส่มาด้วย เดี๋ยวผักกาดขาว ผักกาดขาวนี่ก็กินกับป่นกับลาบแซ่บค่ะพี่น้อง น้ำอยู่ทางหลัง เฮ็ดแบบว่ามีน้ำขลุกขลิกนำค่ะพี่น้องคะ จะว่าน้ำอยู่ทางหลัง ไว้ซดแน่ ตอนแรกอะ ตักข้าวมาน้อยกว่านี้ค่ะ ยามมึง อย่าบ่อิ่ม ลงไปตักใส่อีก บวบงูหน่อยๆ กำลังแซ่บค่ะ ใส่ลูกโดดเข้าไป หอมแดงใส่อีก เผ็ด พี่น้อง แซ่บนัวแฮง เขาบอกพริกแบบ จี๊ดเลยค่ะ ทุกคน จี๊ดมาก เข้มข้น อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ตุ๊กก็พามากินตับหวานแซ่บๆ หวานๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ ถ้าไผมักคลิปนี้เนาะ ตุ๊กก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ